สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาวันนี้มาพบพ้อกับ New บี เอ็น Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ New บี เอ็น ก็สิพามาอั่น รีวิวของคือเก่าล่ะค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่า New บี เอ็น จ่ายมาเบิดจักบาทเนาะค่ะเนาะ New บี เอ็น น่ะจ่ายมาสองบิลนี้ไปสองหม่อง หม่องหนึงนั่นเบิดไปหนึ่งพันเจ็ดสิบสามบาทสี่สิบเอ็ดดอลจุดสี่สี่จ้ะช่วงนี้เงินนั่นหยุด ค่าของก็อยู่ที่ราคา rate เงินเนาะค่ะเนาะ มึงเนาะจ้ะอีกบิลหนึ่งกับเบิดไปอันหนึ่งพันสองร้อยสองบาทจ้ะ กะสี่สิบหกจุดสี่สามดอลลาร์จ้ะ อยู่อันราคาเงินก็อยู่ที่ rate ของเงินเงินแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะตอนนี้ยี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะอ่ารวมกันแล้วนิวเวียนเบิดไป สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะก่อนสิไปเบิ่งกันนิวเวนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมนิวเวนฝากอันพ่อแม่พี่น้องติดอ่าเขียนนั่นฝากจดหมายหน่อยอันเขียนนั่นใส่คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนิวเวนก็สิไปตามทุกๆคอมเมนต์ล่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็รอจาก สามสี่มื้อแน่เด้อค่ะเด้อแต่ว่านิวบีเอ็นไปแท้ล่ะค่ะ เขียนจดหมายไว้โหลดนิวบีเอ็นไปตามทุกๆจดหมายเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่านิวบีเอ็นได้หยังมาแน่อัน อันนี้ได้ลูกชิ้นปลาเขาเรียกว่า fish cake เนี่ยมาสองถุงจ้ะ เสื่อนลูกชิ้นปลามาสองถุงกะหาดอนกะร้อยกว่าบาทเนาะกะเนาะสองถุงนี่ แล้วก็อันนี้ปูอัดซื้อปูอัดคือเก่าล่ะจ้ะ ปูอัดถุงหนึ่งเนี่ยก็ร้อยกว่าบาทคือกันล่ะจ้ะ หา สี่เก้าเก้าห้าดอนนี่ก็ ปลานี่ก็ร้อยกว่าบาทคือกันจ้ะมันนั่นหาเก้าเก้าดอลลาร์จ้ะถุงหนึ่งเนี่ยปลาลูกชิ้นปลา ซื้อมาไว้ตลอดเราจะไปร้านเอเชียก็ซื้อ มาไว้ ปลานี่ก็ร้อยกว่าบาทหนึ่งหนึ่งเก้าต่อสองตัวจะปลาเนี่ย ปลาเขาก็เดินปลาอย่างหือ สองตัวจะปลาเนี่ย อ่าราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทต่อสองปลานี่สองตัวคันสิเอิ้นซื้อกระยานเอิ้นบ่ถือเนาะค่ะเนาะ บักม่วงพ่อแม่พี่น้องค่ะบักม่วงหนึ่งกะลัง เดี๋ยวนี้เรียนสิแกะให้เบิ่ง หนึ่งกะลัง ว่ามีจักหน่วยอัน ราคามันนั่นหนึ่ง หนึ่งกล่อง โอ้ยถูกที่ด้วยค่ะ ก็ได้แกะไว้แต่ที่ เป็นพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยจ้ะบักม่วงเนี่ย บักม่วงฝรั่ง ราคาสองร้อยหก ราคาสองร้อยหกบาทจ้ะถ้าเป็นเงินไทยอยู่เรทเงินของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อสิบหน่วยจ้ะ มันราคาเจ็ดดอลกว่าเจ็ดจุดเจ็ดเก้าบาท เจ็ดจุดเจ็ดแปดดอลลาร์จ้ะเรากะอืม ไตไก่จ้ะซื้อไตไก่มาไว้อันห้าดอลจุดหกสามดอลลาร์กะร้อยกว่าบาทเงินไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ปลากระป๋องปลากระป๋องอันคนประเทศเพื่อนบ้านเขาสามกระป๋องจ้ะ กระป๋องละเจ็ดสิบกว่าเซนต์จ้ะเนี่ย แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่กำละสามดอลจ้ะมันสองเก้าเก้าสามดอลอืม อยู่ห่างเอเชียจ้ะ บ่ถึงร้อยเนาะสามดอล แล้วก็ข้าวโอ๊ตจ้ะข้าวโอ๊ตซื้อมาไว้ถ้ากินยามมื้อเช้า มันหากันที่ยี่ห้อซื้อประจำบ่มีก็เลยมีไหนก็มานี่ก็ผักอัน spinach ผักอัน ผักโหมฝรั่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บักเชอรี่จ้ะพ่อพี่น้องค่ะหน่วยใหญ่ดีดี บักเชอรี่สองถุงเนี่ยสิบแปดดอลกว่าจ้ะ สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดดอลลาร์ค่ะสองถุงบักเชอรี่นี่ค่ะ เป็นเงินไทยกะสี่ร้อยแปดสิบหกดอลโอ้ ขอโทษด้วยค่ะสี่ร้อยแปดสิบหกบาทค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยเขาเนาะค่ะเนาะกะราคาก็พอฟังอยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหนาของมันแล้วหน่วยใหญ่ๆงามๆแล้วก็บักอัน หมากอันนี้ฝรั่งบวบฝรั่ง เสื่อนนี่แล้วก็นมจ้ะ นมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมมันศูนย์เปอร์เซ็นต์จ้ะ ซื้อมาอันสองขวดแล้วก็ไอติมไอติมใส่ตู้ฟิตไว้แล้วมันนั่นสิละลายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะพ่อพี่น้องค่ะนิวบีเอ็นอัน จ่ายมา สองพันกว่าบาทสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็ได้มาแค่นี้แหละจ้ะของ คิดว่าของกะราคาแพงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันนั่นอิหยังกะ ธรรมดาล่ะ ราคาของอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะกะ นี่แหละค่ะ จ่ายมาสองพัน ยี่สิบสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้มาแค่นี้ละค่ะ มาเบิ่งคักๆ แค่นี้ละจ้าพ่อพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชม New บี เอ็น Channel กะฝากจดหมายมาหน่อยไว้เด้อค่ะเด้อ New บี เอ็น ก็ไปตามจดหมายหน่อยทุกๆจดหมายละไปเยี่ยมสุผู้สุคนเยี่ยมทุกบ้านเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you บ๊ายบาย